โอเค one rabbit one rabbit แปลว่ากระต่ายหนึ่งตัว กระต่ายหนึ่งตัว ต่อไปครับ number four ข้อที่สี่นี่นำหมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร ถ้าจำไม่ได้ให้มาดูตัวหนังสือ นี่ three หมายเลขเท่าไหร่ครับ three หมายเลข 3 อ่ะ เดี๋ยวให้ student ลองทำเอง ลองดูที่หมายเลขด้วยตัวเองนะครับ เปิดมาดูหน้านี้เองว่าหมายเลขที่เหลือมีหมายเลขอะไรบ้าง แล้วจับคู่ ก้มหน้าลงไปนับเอง แล้วก็จับคู่เอง แล้วก็ซ้อมคำศัพท์เองเดี๋ยวค่อยเงยหน้ามาดูเฉลยนะครับทุกคนก้มหน้าทำของตัวเอง เริ่ม ทำไปก่อนยังไม่ต้องดูเฉลย เดี๋ยวค่อยเงยหน้ามาดูนะครับ บางคนใกล้เสร็จแล้ว บางคนใกล้เสร็จแล้ว บางคนกำลังโยงอยู่ บางคนกำลังโยง ไหน teacher ลองบอกใบ้อันนี้ three dogs บอกแล้วนะว่า three dogs เป็นเท่าไหร่ให้พวกเราหาเอง ต่อไปข้อที่ 5 six birds six birds เท่าไหร่ให้หาเองต่อไป two cats two cats เท่าไหร่หาเอง Have you finished? โอเค finish แล้วเอาเงยหน้ามาดูเฉลยนะครับ three dogs อยู่ไหน three นี่อยู่นี่ six bird อยู่ไหน six bird นี่ six bird แล้วก็ one cat อยู่ไหน one cat เอ้ยไม่ใช่ขอไป two cats นะครับ ไม่ใช่ one เป็น two cats อยู่ไหน นี่อันนี้ review ตั้งแต่ต้นจนจบให้ students อ่านเอง read อ่าน read อ่าน number one เอาอ่านเลยครับ number one คืออะไร ที่มันโยงไปแล้วนี่แหละ ที่โยงไปแล้วนะให้อ่านตัวหนังสือเลย one two three five อะไร one two three five hamsters finish number one ต่อไป number two อ่านเอง one two three four fish finish number two ให้อ่านเองนะครับ ไม่ได้ให้เราฟังเฉลยอย่างเดียวนะ number three number three one rabbit นะครับ กระต่ายหนึ่งตัว ชี้เองอ่านเองนะครับ number four number four อะไรครับ three dogs โอเค Number five, six, six อะไร six birds. Number six ข้อที่ 6 two อะไรครับ Two cats. โอเค finish แล้วนะครับ ใครไม่ซ้อมอ่านตามก็จะลืมตัวหนังสือ อ่ะอันทีนี้เกมเช็ค teacher เช็คก่อน เช็คว่าใครจำหมายเลขได้นะครับจำหมายเลขได้ ทีนี้ teacher จะ speak the numbers. Teacher จะ speak the numbers แปลว่า teacher จะพูดเป็นอะไรครับ numbers หมายเลข พอ teacher พูดหมายเลขเสร็จปุ๊บให้ student พูดอะไรต่อ พูด pet สัตว์เลี้ยงต่อ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น teacher พูดคำว่า five student ตอบว่า hamster ใช่ไหมครับ five คือเท่าไหร่ five คือ 5 5 อะไร 5 hamster hamster 5 ตัวให้เราตอบอย่างนี้นะครับ เช็คนะว่าใครจำหมายเลขได้ จะไม่รู้ว่าหมายเลขไหนจะมาก่อน teacher จะไม่เรียงตามนี้หรอก student ให้ฟังแล้วก็มองหาด้วยตัวเองว่าคำไหนคือหมายเลขไหนนะครับยกตัวอย่างไปแล้วข้อที่ 1 ว่า five ทุกคนตอบ hamsters นะครับข้อต่อไปตอบเอง six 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 อะไร six ใครตอบถูกต้อง birds นะครับเพราะว่า bird มีเท่าไหร่ six นะครับ ต่อไปครับต่อไป one one rabbit ดูนะผู้ปกครองเช็คว่าคนไหนตอบถูกนะครับ ใครตอบถูกก็จะได้ points ใครตอบถูกก็จะได้ zero point 0คะแนนเตรียมชี้ต่อ เตรียมตอบต่อครับ two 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 อะไร two cats ใครไม่ได้ตอบ cats ก็จะได้ zero 0คะแนนต่อไป four four สี่ครับ อะไรสี่ four fish ใครตอบคำนี้ถูก ต่อไปครับ ต่อไป three three สามอะไรสามตัว dogs โอเค finish finish แล้วนะครับ หน้า 49 หน้า 49 finish แล้ว Next, go to page 50 หน้าเท่าไหร่ครับ 50 หน้าที่ 50 direction number 8 คำสั่งข้อที่ 8 ทีนี้อ่านเองสิครับ อ่านเดี๋ยวนี้ one two three ใครไม่ยอมอ่าน เอาไว้ one two three L O สระอู O สองตัวเป็นสระอู L U K look one two three look and match ใครไม่อ่านนะครับ อ่านเองอีกรอบหนึ่ง one two three look and match แปลว่าให้ดูแล้วก็จับอะไร นี่ match หลายรอบแล้วคำว่า match จับ คู่นะครับ ดูแล้วก็จับคู่ดูที่อะไร number one ดูข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 1 ดูที่ข้อที่ 1 ก่อน Look at the pictures ใช่ไหมครับ เขาให้เราดูที่อะไร picture รูปภาพ picture รูปภาพดูที่รูปภาพครับ What is the animal? What animal is this? Teacher ถาม student ตอบ What kind of animal is this? What อะไร อะไร ตอบ ไดโนเสาร์เหรอ No ตอบเป็น English ครับ Dinosaur Dinosaur ทีนี้ match เขา match กับอะไร เขาก็ match กับตัวของมันเองนั่นแหละ คือตัวอะไรเอา match ตามครับ เอาโยงตามมือมาหาคำนี้เออมันยาวมากเลยมาหาคำนี้ปุ๊บ นี่คำว่าอะไรไม่รู้ แต่เขา match กับคำนี้ แล้วก็โยงกลับมาหามันฉะนั้นไดโนเสาร์เนี่ย เป็นยังไง ฉะนั้นพวกเราต้องอ่านคำนี้ใช่ไหมครับอ่านคำนี้ เอาอ่านเอง ตัวนี้มีตัวอะไรบ้างสะกดสิครับ เดี๋ยว teacher จะบอกความหมาย อ่านเอง ตัวแรกขึ้นต้นด้วย B bird แล้วก็ตามด้วย I E bird E แล้วก็สะกดด้วยตัว G เก big B สะกดด้วยกอไก่ B ใส่แม่กดไม่แม่กกกอไก่เข้าไปก็จะกลายเป็น big แปลว่าอะไร big ใครจำได้จำได้แล้วไหมเออหลายรอบแล้วคำว่า big แปลว่าตัวใหญ่ใช่ไหมครับbig แปลว่าใหญ่ ฉะนั้นไดโนเสาร์มันตัวเป็นไงครับ ตัวเล็กไหม No มันตัวอะไรมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับจับคู่ได้แล้วทีนี้ทุกคนลองพูดนะ ดูคำว่าไดโนเสาร์ก่อนแล้วตอบคำที่นักเรียนจับคู่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตอบ big ถูกต้องไดโนเสาร์ big เพราะว่าอะไร teacher พูดว่าไดโนเสาร์พวกเราพูดว่าใหญ่ถูกต้องไหมครับ จับคู่กันถูกไหมไดโนเสาร์มันใหญ่ไหมใหญ่ ต่อไป number two number two ข้อที่สองมันเป็นรูปของอะไรนะ เป็นรูปของอะไรนะจำได้ไหมครับ อุปกรณ์การเรียนลืมยัง รูอะไร ruler ไม้บรรทัดไม้บรรทัดมันเป็นยังไง ไม้บรรทัดมันเป็นยังไงครับไม้บรรทัดมันมีดูสองรูปนี้ อันนี้ก็ไม้บรรทัด อันนี้ก็ไม้บรรทัด แต่มันต่างกันยังไงครับสองอันนี้ระหว่างอันนี้กับอันนี้ ไม้บรรทัดนี้เป็นไง ไม้บรรทัดนี้เป็นไงมันคือสั้นกับยาวอ่ะอันดับแรกจับคู่มาอย่างนี้เลยไหม No ไม่ใช่ ต้องหาคำก่อน อันนี้แน่นอนคือคำว่าสั้น อันนี้แน่นอนคือคำว่า ยาว ฉะนั้นคำไหนที่แปลว่าสั้นพวกเรา ยังไม่รู้ถ้าบางคนรู้ผู้ปกครองอาจจะบอกให้ด้วยก็ได้นะครับฟัง teacher teacher จะพูดคำว่า sun เป็น English ฟังดีๆนะครับ teacher จะพูดคำว่า sun เป็น English แล้ว student เตรียมมองหา สายตา student ต้องมองหาเลยว่าคำไหนที่แปลว่า sun คำไหน คำนี้ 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 หรือคำนี้ นักเรียนจะรู้ได้ไง student จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ student รู้จัก spell ก็คือสะกดเรื่อง phonics ตามที่ teacher สอนให้พวกเราฝึกไปนานแล้วนะครับ จำได้ไหม